สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการคำนวณค่าตัวต้านทานนะครับที่เหมาะสมสำหรับใช้กับหลอด LED นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวต้านทานเองก็เป็นตัวที่ใช้สำหรับต้านทานการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับให้ไหล ผ่านวงจร ตามที่เราต้องการนะครับการออกแบบของเรานะครับทีนี้ในการต่อหลอด LED เนี่ยครับ เจ้าหลอด LED เองนะครับต้องการแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สาม โวลต์นะครับถึงจะทำงานได้ได้ดีนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดแรงดันที่สูงกว่า สาม โวลต์อาจจะทำให้หลอด LED นั้นเสียหายได้ แสดงว่าถ้าแรงจ่ายไฟที่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในระหว่าง สองจุดห้า ถึง สาม โวลต์ไม่จำเป็นต้องมีตัวต้านทานตัว R นี้ก็ได้นะครับสามารถใช้ทำทำงานได้ทันทีนะครับส่วนถ้ามีมากกว่า สาม โวลต์เราจะใช้ตัวต้านทานในการต้านทานการไหลของกระแสไฟฟ้าให้เหลือ สาม โวลต์เท่าเดิมนะครับโดยใช้วิธีการคำนวณ ในลักษณะของกฎของโอห์มนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับการ แรงดันไฟฟ้าที่ใช้กับหลอด LED นะครับก็จะอยู่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม โวลต์นะครับ ประมาณนี้ส่วน การทนกระแสนะครับกระแสไฟฟ้า ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ เราเราได้ค่าสองตัวนี้ไปก่อนนะครับสามโวลต์กับ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับมีสอง สองค่าไว้ก่อนนะครับเพื่อจะไปใช้ในการหาค่า R นะครับค่าตัวต้านทานนั่นเอง ในการใช้ คำถามก็คือใช้ตัวต้านทานขนาดเท่าไหร่ดีนะครับก็คือ R เนี่ยต้องใช้เท่าไหร่ในวงจรนี้นะครับในวงจรนี้เท่าไหร่ เราจะใช้สูตรนี้ครับ โดยกฎของโอห์มนะครับเราจะใช้ R เท่ากับ E ส่วน I ก็คือ R เท่ากับ E หารด้วย I นั่นเองนะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าค่า E คือเท่าไหร่นะครับโดยในการหาค่า E นั้นสูตรในการหาค่า E ก็คือเราจะใช้ วี ดี ซี ลบด้วย วี แอล อี ดี หมายถึงใช้แรงดันที่แหล่งจ่ายไฟนะครับใช้แรงดันที่แหล่งกำเนิดไฟแหล่งจ่ายไฟ ลบด้วยแรงดันที่หลอด LED นะครับแรงดันที่หลอด LED ก็คือที่เราบอกว่าทนกระแสไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม โวลต์นะครับในที่นี้เราจะใช้ค่า สาม โวลต์นะครับเป็นเป็นค่าในการคำนวณนะครับ ก็ดู แรงจ่ายไฟนะครับแรงจ่ายไฟก็อยู่ที่ หก โวลต์นะครับ วี ดี ซี หก โวลต์ลบด้วย สาม โวลต์ก็เท่ากับ สาม โวลต์นะครับฉะนั้นตัว E นะครับตัว E มีค่าเท่ากับ สาม โวลต์ สาม โวลต์ตรงนี้เราจะมาแทนเข้ามาในสูตรตรงนี้นะครับสูตร E ตรงนี้อ่าไปขั้นตอนต่อไปเลยครับ อ่าทีนี้เราได้ค่า E มาแล้วครับอ่าเอาไว้แทนตรงนี้นะครับ ต่อไปครับก่อนที่เราจะหาค่า I ครับเราตั้งตัว E ไว้ก่อน I เท่ากับ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ เอ่อในสูตรของกฎของโอห์มนะครับ R เท่ากับ E ส่วน I เนี่ย E ต้องมีหน่วยเป็นโวลต์ I ต้องมีหน่วยเป็นแอมป์นะครับ ฉะนั้นในสเปคของ LED เนี่ยครับ I เท่ากับ ยี่สิบ มิลลิแอมป์เนี่ยเราต้องนำมาหาร หนึ่งพัน ก่อน เพื่อให้ได้หน่วยที่เป็นแอมป์ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ฉะนั้นเราได้ ค่ามาสองค่าแล้วนะครับ ก็คือเอ่อ E เท่ากับสาม โวลต์และ I เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง แอมป์นะครับนำ E ตั้งแล้วหารด้วย I อ่าโอเค ทีนี้เราเอา E ตั้ง หารด้วย I ก็คือ สาม หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับอ่ามาดูค่ากัน ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์ม นะครับฉะนั้นตัวต้านทานที่อยู่ตรงนี้ ก็จะใช้ค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มเพื่อต้านทานการไหลของกระแสไฟฟ้า หก โวลต์ให้เหลือมาที่หลอด LED เพียง สาม โวลต์เท่านั้น จะทำให้หลอด LED ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าค่าตัวนั้นตัวต้านทานน้อยไปนะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่านมาก อาจจะทำให้หลอด LED เสียหายได้ หรือทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ใช้งานได้ไม่นานนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนต่อไปกันนะครับ ครับ หลังจากเรียนรู้เรื่องเอ่อ การคำนวณค่าตัวต้านทานที่เหมาะสมให้กับหลอด LED แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูโปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมที่ถูกเขียนขึ้นโดย Google Sheet นะครับ โดยการใช้สูตรต่างๆนะครับในการสร้างขึ้นมานะครับ ก็ตรงนี้ก็ ช่องเดียวที่เราต้องกรอกนะครับ ก็คือช่องนี้ นะครับ แรงดันไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เมื่อสักครู่ตามตัวอย่างนะครับ ก็เป็น หก โวลต์นะครับ เราลองพิมพ์ หก โวลต์ลงไปดูนะครับ แล้วก็กด enter ครับ จากนั้น ค่าตัวต้านทานค่าตัวต้านทานที่เหมาะสมที่ถูกคำนวณมาแล้วก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มนะครับ ก็จะมีค่าบอกตรงนี้ที่สีเขียวนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย แต่จริงๆแล้วเรามาดูจากตัวตารางสูตรตรงนี้นะครับ ที่ใช้สำหรับในการคำนวณนะครับ ก็มี โวลต์ที่ตกคร่อม LED นะครับที่ LED ต้องการนะครับ จากค่าที่เราบอกไว้ตามสเปคนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม โวลต์ ช่องนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนเป็น สองจุดห้า ก็ได้นะครับ อ่าตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับปกติ อ่าแล้วก็ทีนี้ช่อง วี ดี ซี ตรงนี้อ่าเป็นค่าที่ถูกอ่าถูกดึงมาจากช่องนี้ช่อง ไอ สาม นะครับ ช่องนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงขึ้นอัตโนมัตินะครับ ส่วนตรงนี้เป็นค่าที่ถูกคำนวณขึ้นมานะครับ อ่าแล้วก็ถูกนำค่านี้เข้าไปในสูตรในการคำนวณนะครับ ก็ส่วนตรงนี้ช่องขาวๆนี้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้ อ่ายี่สิบ แอมป์นี่ก็เป็นค่าที่ เป็นตามสเปคของหลอด LED นะครับที่ต้องการนะครับ ทีนี้พอคำนวณมาแล้วก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง แอมป์นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ท่านควรจะเปลี่ยนได้ก็มีช่องนี้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้สะดวกก็ ใช้ในการคำนวณเนี่ย ในตัวโปรแกรมนี้เองเราจะใช้แค่ช่องสีแดงช่องนี้ช่องเดียวพอนะครับเราลองดูเปลี่ยนเป็น เก้า โวลต์ดูนะครับ เก้า โวลต์ ค่าตัวต้านทานเปลี่ยนอยู่ที่ สามร้อย โอห์มนะครับ ทีนี้ค่าตัวต้านทาน สามร้อย โอห์มเนี่ย ใน ในชีวิตจริงเราเนี่ยมันไม่ได้มีผลิตออกมาขายนะครับ ท่านสามารถเลือกค่าตัวต้านทานที่ใกล้เคียงได้เช่น สามร้อยสามสิบ โอห์มนะครับเป็นต้นนะครับสามารถมาใช้แทนตรงนี้ได้นะครับ ถ้าจะให้ค่าตัวค่าตัวต้านทานที่ได้เนี่ยเป๊ะๆจริงๆเนี่ยท่านอาจจะต้องใช้วิธีการออกแบบวงจรตัวต้านทาน ขนานกันเพื่อจะให้แรงดันเพื่อจะให้ค่าของตัวต้านทานออกมาเป๊ะๆตามที่ต้องการนะครับซึ่งก็ถ้าวงจรต้องการความเที่ยงตรงขนาดนั้นก็คงต้องคำนวณมันใหม่นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าอาจจะใช้ค่าคลาดเคลื่อนได้เล็กน้อยเนี่ยเราสามารถใช้ค่าที่มีขายอยู่ใกล้เคียงได้นี่สี่ร้อยห้าสิบโอห์มนี่ก็มีนะครับ เราลองดูนะครับตอนนี้ หน่วยที่ออกมาเนี่ยเป็นโอห์มนะครับ แรงดันอยู่ที่สิบสองโวลต์นะครับ ขอเป็นสองร้อยยี่สิบ โวลต์ดูนะครับเอาแรงดันไฟฟ้าบ้านเลยนะครับ ตัวโปรแกรมนี้เองนะครับได้ถูกการเ, เขียนสูตรให้มีการเปลี่ยนหน่วยให้ด้วยเรียบร้อยนะครับจริงๆแล้วค่าค่าค่าตัวต้านทานที่ออกมานะครับก็คืออยู่ด้านนี้ครับ หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบ โอห์มนะครับ จากนั้นตัวคำตอบจะถูกคำนวณมาให้เป็น สิบจุดแปดห้า เค กิโลโอห์มนะครับจริงๆแล้วค่าเท่ากันนะครับแต่เปลี่ยนหน่วยให้สวยงามให้อ่านง่ายขึ้นนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดท่านไม่ต้องการจะมาเปลี่ยนแปลงโวลต์ที่ วี แอล โวลต์ที่ตกคร่อม LED นะครับก็ใช้แค่ช่องนี้ช่องเดียวนะครับในการคำนวณในการกรอกค่าที่ต้องการคำนวณนะครับแล้วก็นำคำตอบนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ สำหรับตัวโปรแกรมนี้เองนะครับจะทิ้งลิงก์ไฟล์นี้ไว้ให้นะครับท่านสามารถทำสำเนาไปใช้ได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับการคำนวณค่าตัวต้านทานนะครับสำหรับใช้กับหลอด LED นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ